Jeg har rett og slett ikke tid i dag ประโยคนี้นะคะ แปลว่าอะไรก็คือวันนี้จริงๆแล้วฉันไม่มีเวลานะ ไม่ใส่คำว่า rett og slett ได้ไหมได้นะคะ พูดแต่ว่า jeg har ikke tid อย่างนี้ก็ได้นะคือฉันไม่มีเวลา แต่พอเราใส่ไอ้คำนี้เข้าไป rett og slett เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะยิ่งย้ำไปเลยว่าจริงๆแล้ววันนี้ฉันไม่มีเวลานะนะคะ ซึ่งเป็นคำถามทาง Facebook ถามมานะคะว่า rett og slett เนี่ยมันใช้ยังไงนะคะ จริงๆเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ก็มันอยู่ข้างล่างมากๆเลย หลายๆคนอาจจะหาไม่เจอ ตัวเองยังหาไม่เจอเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาแบ่งปันให้ทุกคนจะเอาไปใช้กันนะคะหลายๆคนอาจจะใช้เป็นแล้วนะคะ ใครใช้เป็นแล้วก็เลื่อนผ่านเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่เป็นก็อ่านมาดูนะคะ วิธีการใช้มันจะใช้ยังไงเอ่อ เวลาที่เราพูดคำนี้มันจะแปลได้หลายอย่าง มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะคะ มันแปลได้ประมาณว่า sånn er det ก็มันเป็นอย่างนั้นแหละ มันแปลได้ว่า faktisk ก็ได้นะคะ มันแปลได้ว่า absolutt ก็ได้ มันแปลว่า kort sagt ก็ได้ มันแปลว่า faktisk ใช่ไหมบอกไปแล้วใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้อ่ามันแปลว่าอะไรอีก มันแปลว่า ærlig talt อ่ามันแปลว่า ærlig talt ก็ได้ อย่างเช่น สมมติว่าทะเลาะกับสามีแล้วเราก็โกรธเขา เราก็พูดไปได้ว่า jeg er sint på deg rett og slett นะคะ เราก็พูดแบบนี้ไปเลย ใส่คำว่า rett og slett ไปข้างหลังเพื่อที่ย้ำไปว่า ฉันเนี่ยตอนนี้กำลังโกรธเธออยู่จริง ๆ นะ แต่ถ้าเราพูดแค่ว่า jeg er sint på deg มันก็คือแบบว่า เออ ก็โกรธอยู่ แต่ถ้าเราพูดไปอีกว่า jeg er sint på deg rett og slett ย้ำย้ำ หน้าครูอินมากเลยนะคะ ก็คือย้ำอะว่าฉันโกรธเธออยู่ Han er rett og slett snill พูดเฉยๆว่า han er snill ได้ไหม ได้ แต่ใส่ rett og slett เข้าไปยิ่งย้ำ han er faktisk snill เขาเนี่ยจริงๆแล้วอะใจดีนะ อ่า แบบนี้นะคะ หรือไม่ก็เพื่อนร่วมงานพูดกับเราว่า Du er rett og slett en fantastisk kollega เธอเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยที่ดีมากเลยนะจริงๆแล้วเธอเนี่ย absolutt เลยใช่เลยนะแบบนี้เป็นเพื่อนร่วมงานที่แบบว่า fantastic ยอดเยี่ยมอ่ะใช่ไหมคะ อีกประโยคนึงก็ได้ อะไรดีอ่า Jeg kan ikke leve uten deg rett og slett อยู่ไม่ได้นะโดยที่ไม่มีคุณนะจริง ๆ แล้วว่าคือพูดประโยคเดิมประโยคเดียวได้ไหมได้ว่า Jeg kan ikke leve uten deg มันแบบ มันแบบทื่อๆไปหน่อย Jeg kan ikke leve uten deg แต่ถ้าใส่ rett og slett เข้าไป Jeg kan ikke leve uten deg rett og slett ฉันจริง ๆ แล้วฉันอยู่ไม่ได้นะ ถ้าไม่มีคุณ อย่าลืมกด save แล้วก็เอาไปใช้กันด้วยนะคะทุกคน